สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 8 กันยายน 2024 แหล่งข่าวในท้องถิ่นของรัสเซียได้รายงานว่าเมื่อวานนี้ 7 กันยายน 2024 เกิดเหตุเพลิงลุกไหม้คลังอาวุธของกองทัพรัสเซียในโวโรเนส ตามการรายงานได้ระบุว่า มีอากาศยานไร้คนขับได้พุ่งทะยานเข้าไปบริเวณคลังอาวุธแห่งนี้ซึ่งตั้งอยู่ในโวโรเนสประเทศรัสเซีย ในระหว่างที่อากาศยานไร้คนขับได้พุ่งทะยานเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าว ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียก็พุ่งทะยานออกจากฐานยิงมันพุ่งตรงไปยังอากาศยานไร้คนขับที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาอย่างรวดเร็วบริเวณคลังอาวุธ และแน่นอนขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียสามารถพุ่งทะยานไปกระทบกับอากาศยานไร้คนขับได้อย่างแม่นยำ มันเกิดการระเบิดขึ้นบนท้องฟ้า แล้วจากนั้นชิ้นส่วนของมันก็ร่วงหล่นลงมา อนิจจา ไฟลุกไหม้บริเวณที่มันร่วงหล่นลงมาจากนั้นไฟก็ค่อยๆลามไปลามไป จนถึงบริเวณคลังเก็บอาวุธ ไฟที่ลุกลามไปมันไม่ได้หยุดที่ประตูทางเข้าคลังเก็บอาวุธเท่านั้น มันค่อยๆ ลามไปจนถึงระเบิดลูกแรกหลังจากระเบิดลูกแรกเกิดขึ้น จากนั้นลูกที่สองที่สามที่สี่ก็ค่อยๆผ่านไป มันเกิดการระเบิดอย่างต่อเนื่องตามการรายงานก็ได้ระบุเอาไว้ว่าการระเบิดเกิดขึ้นเกือบ 15 ชั่วโมง กระสุนปืนใหญ่และมิสไซล์จำนวนมากถูกทำลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งขีปนาวุธ KN-23 ของเกาหลีเหนือ ที่มีสต็อกไว้ในคลังอาวุธแห่งนี้ ก็ได้รับความเสียหายย่อยยับไปด้วย ไม่มีการรายงานจำนวนของกระสุนปืนใหญ่ และขีปนาวุธรวมทั้งมิสไซล์ที่ถูกทำลายไปในครั้งนี้ ก็เป็นการบอกเล่าสู่กันฟังครับโดยอ้างอิงจากคำบอกกล่าวของเจ้าหน้าที่ประจำโวโรเนสของรัสเซียโดยได้บอกว่าหน่วยต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียนั้นสามารถยิงสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับเอาไว้ได้แต่ว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟลุกไหม้นั้น มันก็เกิดจากชิ้นส่วนของโดรนที่หน่วยต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียสามารถสกัดกั้นเอาไว้ได้ครับหลังจากนั้น ไฟได้ลุกไหม้และลามไปจนถึงวัตถุระเบิด วัตถุระเบิดเมื่อถูกไฟลุกไหม้มันก็เกิดการระเบิดจากนั้นปฏิกิริยาการระเบิดต่อเนื่องจึงเกิดขึ้นครับนั่นเป็นการรายงานจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในโวโรเนสประเทศรัสเซียว่า ทำไมคลังอาวุธจึงเกิดการระเบิดแน่นอนครับหลังจากนั้นก็มีรายงานว่า ทางการรัสเซียในท้องถิ่นได้มีการประกาศอพยพชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นออกไปให้ห่างเนื่องจากความเสี่ยงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการระเบิดของขีปนาวุธชนิดต่างๆเนื้อหาสาระของข่าวสารก็มีเพียงเท่านี้ครับแต่ว่าแอดมินอยากจะแสดงความคิดเห็นกรณี ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียสามารถยิงสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับเอาไว้ได้และจนเป็นเหตุให้คลังอาวุธเกิดการระเบิดนั้น มันน่าจะมีสาเหตุ2อย่างครับ อย่างแรกคือ อากาศยานไร้คนขับหรือที่เรียกกันว่าโดรน สามารถพุ่งทะยานไปและสัมผัสกับคลังอาวุธของกองทัพรัสเซียโดยตรงหลังจากนั้นมันก็เกิดการระเบิด อย่างที่สองก็คือ ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียสามารถสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับเอาไว้ได้และชิ้นส่วนของอากาศยานไร้คนขับนั้นหลังจากที่มันเกิดการระเบิดก็ทำให้เกิดไฟลุกไหม้หญ้าบริเวณพื้นที่รอบๆและไฟก็ลุกลามไปจนสัมผัสกับคลังอาวุธของกองทัพรัสเซีย สำหรับแอดมินก็คิดว่ามีความเป็นไปได้ทั้งสองอย่างครับแต่ว่ามีความเป็นไปได้มากกว่าที่อากาศยานไร้คนขับนั้นจะพุ่งทะยานตรงไปสัมผัสกับคลังอาวุธของกองทัพรัสเซียโดยตรง อย่างไรก็ตามครับไม่ว่าการที่คลังอาวุธของกองทัพรัสเซียเกิดการระเบิดอย่างต่อเนื่องเกือบ 15 ชั่วโมงและได้สร้างความเสียหายให้กับกระสุนและมิสไซล์ของกองทัพรัสเซียนั้น ไม่ว่ามันจะเกิดจากสาเหตุใดแต่ที่แน่ๆสิ่งนี้ดีต่อใจ ให้กับกองทัพยูเครนแน่นอนเพราะว่าสามารถกำจัดมิสไซล์ที่กองทัพรัสเซียเคยใช้ในการโจมตียูเครนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มิสไซล์จากเกาหลีเหนือรุ่น KN-23 ซึ่งกองทัพรัสเซียก็ได้ใช้โจมตีเข้าไปยังดินแดนยูเครนเป็นระยะระยะ สถาบันศึกษาด้านสงคราม หรือที่เรียกกันว่า ISW ได้รายงานว่าดูเหมือนว่า รัสเซียอาจจะโจมตียูเครนโดยการใช้มิสไซล์จากอิหร่านรุ่นที่มีชื่อว่าฟาตา 360 มีรายงานว่าอิหร่านได้จะส่งมิสไซล์พิสัยใกล้รุ่นฟาตา 360 ให้กับรัสเซียมากกว่า 200 ลูก ISW เชื่อว่ารัสเซียจะโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนและโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือน และโจมตี พื้นที่ทางทหารของยูเครน โดยการใช้มิสไซล์เหล่านี้ในช่วงฤดูหนาวที่จะถึงนี้ นั่นก็เป็นเนื้อหาข่าวสารที่แหล่งข่าวทางทหารได้มีการรายงานนำเสนอโดยอ้างอิงจาก สถาบันศึกษาทางด้านสงคราม ISW ในความเป็นจริงแล้วแอดมินคิดว่า ยังคงไม่มีการรายงานยืนยันอย่างแน่ชัดว่าอิหร่านได้จัดส่งมิสไซล์ฟาตาให้กับรัสเซียจำนวนเท่าไหร่จัดส่งไปเมื่อไหร่ แต่ว่า สถาบันวิจัยทางด้านสงครามสถาบันศึกษาทางด้านสงครามนั้นก็ได้มีการ พูดถึงอย่างนั้นครับว่ามีความเป็นไปได้ที่รัสเซียจะใช้ฟาตา 360 จากอิหร่านโจมตียูเครน อิหร่านกับรัสเซียนั้นเป็นพันธมิตรกันครับ รวมทั้งเกาหลีเหนือกับรัสเซียด้วย มีรายงานบ่อยครั้งว่า สองประเทศนี้ได้จัดส่งมิสไซล์ ให้กับรัสเซีย สำหรับโดรนรุ่นซาเฮด131 ซาเฮด136 นั้นเป็นโดรนจากอิหร่านครับ ส่งไปให้กองทัพรัสเซียและกองทัพรัสเซียใช้ในการโจมตีพื้นที่เป้าหมายด้านพลังงาน พื้นที่เป้าหมายทางทหารและอาคารบ้านเรือนอาคารสถานที่สาธารณะต่างๆในยูเครน เป็นการใช้โดรนคามิกาเซ่รุ่นซาเฮด131 ซาเฮด136 อย่างต่อเนื่องเรื่อยมาและจนถึงทุกวันนี้ รัสเซียยังคงใช้โดรนซาเฮด131 ซาเฮด136 เข้าในการโจมตียูเครนทุกวันทุกวัน เมื่อรัสเซียจงใจและตั้งใจที่จะโจมตียูเครนอย่างต่อเนื่องและจะโจมตีต่อไป สิ่งที่ยูเครนกำลังดำเนินการและมีความต้องการที่จำเป็นนั่นก็คือ ระบบต้านอากาศยานขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน ระบบป้องกันภัยทางอากาศต่างๆ เพื่อที่จะนำมาต้านทานการโจมตีจากกองทัพรัสเซีย มีรายงานว่าอิตาลีจะจัดส่งขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานรุ่นแซมทีให้กับยูเครน แต่ก็ยังไม่มีการรายงานว่าจะจัดส่งให้เมื่อใด ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนได้กล่าวว่าการจัดส่งแซมทีจากอิตาลีให้กับยูเครนนั้นอาจจะต้องใช้เวลา ก็ไม่ทราบว่าจะนานแค่ไหนครับแต่ในเวลานี้กองทัพรัสเซียยังคงระดมยิงโจมตีเข้าใส่ยูเครนทั้งมิสไซล์และอากาศยานไร้คนขับ หรือที่เรียกกันว่าโดรนคามิกาเซ่ สิ่งเหล่านี้ได้สร้างความเสียหายกับยูเครนอย่างต่อเนื่องเช่นกันครับ ทั้งชีวิตและทรัพย์สิน สิ่งที่ต้องการและจำเป็นสำหรับยูเครนนั่นก็คือระบบต้านอากาศยานขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานและอุปกรณ์ที่พร้อมใช้เพื่อรับมือการโจมตีจากรัสเซีย สวัสดีครับ